ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสเรื่องหลักธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในยุคนี้หลายๆอย่างได้ถูกเปิดเผยแล้วก็ออกมาแล้วนะครับ คือปริศนาต่างๆอ่ะ แล้วก็มีวิธีการต่างๆ ซึ่งพระอาจารย์มาให้ วิธีการต่างๆเนี่ย เอ่อเช่น พระอาจารย์ส่งไอ้เนี่ย การการรับธรรมะเนี่ย ดีสามารถเอากิเลสกรรมวิบากออกได้เนี่ย เขาก็มีวิธีการแต่ไม่ได้บอกตรงที่นี้ไม่ได้บอกไว้ณที่นี้แต่ในคลิปก่อนบอกไว้แล้วนะครับว่าทำยังไง เอ่อบอกไว้แล้ว ตอนนี้ก็ พระอาจารย์ก็ยังมาให้พระโอวาทว่า เราอะส่วนใหญ่เราจะยึด เราสอนคนไม่ให้ยึดติดแต่เรากลับยึดติดในวิธีการเก่าๆซึ่ง ล้าสมัย คือแต่ใช้ได้นะครับล้าสมัยก็ใช้ได้เหมือนเราจะเดินทางเราใช้เรือใช้จักรยานก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเราเปิดใจหันมาใช้รถยนต์ใช้เครื่องบินมันก็สะดวกเร็วขึ้นไง เออแทนที่เราจะเดินทาง ใช้เวลาแรมเดือนอ่ะเช่นใช้เรือใบเดินทางรอบโลกอ่ะเราใช้เครื่องบินก็ไม่กี่วันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ ป้องกันเจ้าหนี้รายใหม่เนี่ย วิธีการเก่าก็คือถือศีลกินเจนะครับเราก็ได้สอนกันอยู่เรื่องเดียวนะวิธีการใหม่เราก็ไม่ยอมบอก เออเราไม่ยอมบอก เราก็ลืมไปว่าเอ๊ะเราตั้งปณิธานจะไม่ปิดบังธรรมะไว้ไม่ให้ปรากฏ ตอนนี้เรารู้ว่าเอาออกได้แต่เราก็ปิดบังไว้ เออตอนนี้เราจะมันเข้าข่ายปิดบังนะครับพอญาติธรรมถามว่า เอ้ยเขาเอาออกได้จริงเหรอ เราก็บอกอย่าไปเชื่อเขาเขาไม่มีอริยฐานะ อย่าไปเชื่อเขานะ เออเนี่ยคือการปิดบังธรรมะไว้ไม่ให้ปรากฏ ต้องขออภัยอาวุโสนะครับที่อาวุ ที่อาวุโสอาจจะพูดอย่างนั้นเพราะอาวุโสอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ คือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยถามได้ คืออย่า อย่าไปปิดกั้นปิดบังเพราะว่าถ้าเราปิดบังไว้อะปณิธานก็ไม่ได้ชำระนะครับเพราะเราตั้งไว้แล้วอะ อย่าคิดว่าเป็นอาวุโสแล้วจะจะปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราเราผิดปณิธานเมื่อไหร่อ่ะ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่คุ้มครองเลยอ่ะ เออเหมือนเหมือนเราตั้งปณิธานชิงโคอ่ะ เราไปกินเนื้อสัตว์เมื่อไหร่อ่ะปณิธานเจแตกเลยอ่ะเออ เนี่ย เพราะเราไม่ได้แก้ต้นเหตุไงเราแก้ปลายเหตุ การการป้องกันเจ้าหนี้รายใหม่อ่ะ เราอ่า กวนเซิ่งตี้มาบอกให้เราดูดูอะไร ย้อนมองส่องตนความหมายคือให้เราดูตัวเองว่าเอ๊ะข้างในเราเนี่ยมันก็มีมารภายในอ่ะมารภายในก็คือเจ้าหนี้นายเวรของเรานี่เอง ที่น่ากลัว ไอ้เจ้าหนี้นายเวรของเรานี่แหละ เขาสร้างเจ้าหนี้นายนายเวรภายนอกได้เยอะมากกว่าไอ้การชิงโคอีกนะเอ่อ ทำไมผู้น้อยจึงบอกว่าผู้น้อยขอทุกคนขอเจ้ากรรมนายเวรของทุกคนเนี่ยที่ผู้น้อยขอเนี่ย ถามเตียนเฉินซือดูได้หลายๆท่านผู้น้อยขอเตียนซือท่านก็บอกว่ามันยาก ที่ที่คนเขาจะเข้าใจนะ วันนี้ก็จะมาทำความเข้าใจกับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งว่ามัน มันมายังไงแล้วมันไปยังไง คือเรื่องก็มีอยู่ว่าพระอาจารย์เนี่ย ให้ผู้น้อยว่าคนผิดอยู่ในใจนอกใจไม่มีคนผิด มีอยู่วันหนึ่งนะครับตัวอักษรตรงนี้ปรากฏขึ้นมาในหนังสือ เอ่อผู้น้อยบอกว่าเออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วก็จะไปจด แม่บ้านบอกว่า เออจดไว้ที่มันดีนะเนี่ยคนผิดอยู่ในใจนอกใจไม่มีคนผิดเนี่ย แล้วอักษรนั้นก็หายไป ผู้น้อยเปิดหนังสือเล่มนั้นน่ะสิบครั้งก็หาไม่เจอไอ้ตรงเนี้ยแม่บ้านก็บอกว่าป้าเนี่ยหาอะไรไม่เคยเจอเลยแม่บ้านก็มาเปิดอีกเปิดอีกเปิดเท่าไหร่ก็ไม่เจอเพราะว่าคำนี้หายไปแล้วอ่ะหายไปแล้ว ผู้น้อยก็มีโอกาสได้ไป สถานธรรมไท่หงที่สมัยก่อนเสียนเจินต้าเซียนเนี่ย ท่าน ยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นเป็นจันเตียนหยวนซือ ผู้น้อยก็ไปถามท่าน เอ่อไปถามท่านว่า เอ่อจริงไหม ที่ว่าคนผิดอยู่ในใจนอกใจไม่มีคนผิดอะ ท่านบอกว่าจริง เออท่านบอกว่าจริงแต่อย่าไปบุกอย่าไปพูดให้ใครฟังนะเขาจะหาว่าเราบ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้อยคนที่จะเคยที่พระอาจารย์จะไม่ให้ จะให้เห็นอย่างเนี้ยไม่มี พระอาจารย์จะให้ภาระคือเป็นปริศนาที่ว่าพระอาจารย์จะให้ทำอะไรอ่ะเออจะให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งจึงมาให้ไงถ้าคนไม่ทำพระองค์ก็ไม่ให้ เหมือนตัวอย่างที่พระอาจารย์มาให้ พระโอวาทที่สถานธรรมหงหุ้ยกรุงเทพอ่ะให้มหาอภัยทานอ่ะพระอาจารย์รู้ว่าสถานธรรมหงหุ้ยอ่ะ สามารถ เผยแพร่ตรงนี้ได้ แล้วก็ยอมรับและเข้าใจ ผู้น้อยก็พอผู้น้อยก็ขอเรียนเตียนสือว่าผู้น้อยขอรับไอ้ ก็จะแล้วก็ถามเรียนสือถามว่าจะรับไปทำไม คือผู้น้อยจะป้องกัน เจ้าหนี้รายใหม่ให้ทุกคนที่ให้ ที่ให้เจ้าหนี้ภายในกับผู้น้อยอ่ะป้องกันได้ยังไงอ่ะ ก็ถ้าไม่มีเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรภายในใช่ไหม เราก็ไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรภายนอกมันไม่มีเชื้อไง เพราะเชื้อมันอยู่ภายใน พอแล้วเราก็สืบค้นว่าเออระบบที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ระบบ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยว่าทุกอย่างมันล้วนมามีมาแต่เหตุอะ เออพอเรารู้เหตุใช่ไหม คือเหตุก็คือเจ้าหนี้รายใหม่อะ เริ่มแรกอะจริงๆเขาเป็นลูกหนี้ของเรานะครับ พอเขาเขาเรามาดูในแผงภูมินี้นะครับ คือวิบากวัฏฏะเนี่ย เมื่อเป็นคนอื่นมาใช้หนี้เราทำให้เราเกิดกิเลสทำให้เรารู้เลยว่ากิเลสเราเนี่ยมันยังไม่ยังไม่ทำงาน พอวิบากมากิเลสทำงานใช่ไหมเราก็สร้างกรรม กับลูกหนี้ที่มาใช้หนี้เราอ่ะพอมาใช้หนี้เรา เราสร้างกรรมเสร็จเราก็กลับไปเป็นลูกหนี้ เอ่อ คำว่าลูกหนี้เมื่อเราเป็นลูกหนี้เราจึงมีเจ้าหนี้รายใหม่ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ไปสร้างกรรม เหตุที่ให้กินเจเพราะอะไร พอเรา เราไม่กินเขาเราก็ไม่สร้างกรรมแต่เขาก็ยังหาวิธีทำให้เราแตกเจได้แล้วแล้ว การส่งเสริมคนกินเจเนี่ยยากฉะนั้นเราต้องก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่ง ก็คือส่งเสริมให้คนน่ะมาตัด ตัดที่วิบากเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปกินเอ่อสำหรับคนที่ไม่ได้กินเจให้เขาตัดวิบากก็คือว่า ให้เขาแก้ ตรงเนี้ยเราทำให้เขาเลยเหมือนรัฐบาลที่ฉีดวัคซีนให้อ่ะเด็กๆ เกิดมาเนี่ยฉีดวัคซีนหลายโรคเลยนะแล้วไม่ต้องเป็นโรคอ่ะ เหมือนตอนนี้ที่ฮิตฮิตมากๆก็คือวัคซีนทุกคนต้องฉีดวัคซีนโควิดอ่ะถ้าไม่ฉีดเราไปไหนคนก็กลัวเราอ่ะ ถ้าคนไม่ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ไปไหนคนก็กลัวนะครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหนี้เขาหรือเปล่าเนี่ยเราเปรียบเทียบให้ค่อนข้างเห็นชัดไหมครับ ถ้าเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วเนี่ยฐานะเจ้าหนี้เราไม่มีถึงเขาเป็นลูกหนี้เราเราก็ไม่ทำอะไรเพราะเราไม่มีฐานะเจ้าหนี้ที่จะไปเล่นงานเขาแล้วไง เออ เออมัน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 ซับซ้อนขนาดเนี้ย แล้วลูกหนี้ของเราเนี่ย มันมีมีจำนวนเป็นหมื่นๆเลย ที่ถ้าเราไม่ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย เขาจะกลับมาเป็นเจ้าหนี้เราเป็นหมื่นๆเลยนะยิ่งกว่า อะไรอีกแล้วชิงโขชาตินี้นะชาติหน้าเราถ้าเรายังไม่บรรลุธรรมกลับเข้าดุสิตนะ เราชาติหน้าเราอาจจะไม่ได้พบธรรมะไม่ได้ชิงโขก็ต้องเข้าวัฏฏะสงสารแบบนี้อีกต้องเข้าอีกออกไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ฟ้าเมตตาให้เราได้ได้มาตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพื่อเอา กิเลสกรรมวิบากเนี่ยออก เอ่อ ตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดหลักอะไรนะครับเพราะว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมก็เคลียร์มามาเตียหนังสือก็มาบอกว่าเออตั้งเป็นปณิธานส่วนตัวเนาะแล้วมันจะได้ไม่มีใครว่าเพราะตรงเนี้ยเป็นของใหม่ คนที่ไม่ยอมรับก็เยอะ เออพระอาจารย์ยังมาให้พระโอวาทที่ฉงกวงวันที่ยี่สิบห้าว่าเออเราต้องสมมุติเอา เพราะบอกตรงๆเขาไม่เชื่อเราก็สมมุติเราก็ทำเรื่องสมมุติว่าเออ เออ เราก็ชวนญาติธรรม เครือไท่หงทั้งหมดเนี่ย ให้ตั้งปณิธานมหาอภัยทานไม่เป็นเจ้าหนี้สายอื่นหมดทุกทั้งหมดเลยไปสายไหนเขาก็บอกโอ้ไม่มีเจ้าหนี้แต่สายนี้มาปลอดภัย แต่ถ้าไม่ตั้งปณิธานตรงนี้ ยังมีฐานะเจ้าหนี้แฝงไปอ่ะคล้ายๆเหมือนในภาพที่น่ากลัวคือ ข้างหน้ายิ้มข้างหลังถือมีดอ่ะพร้อมที่จะไอ้นั่นกันอะไรอย่างเงี้ยเออภาพนี้มันก็น่ากลัว ฉะนั้นถ้าสมมุติอ่าเราต้องเรียกว่าสมมุติก่อนเพราะว่าถ้าบอกจริงๆคนเดี๋ยวคนก็โอ๊ยเป็นไปไม่ได้เอาสมมุติว่าอ่าทุกสถานธรรม ยินดีตั้งเหมือนเรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวนน่ะ เอ่อที่ผู้น้อยไปพูดทุกจังหวัดเขายินดีทำกันหมดอะ เมื่อทุกคนทำอย่างนี้กันหมดใช่ไหม มันก็เป็นแบบอย่างที่ว่าเออมันมีอีกวิธีหนึ่งแล้วนะที่ว่าป้องกันเจ้าหนี้รายใหม่อะแล้วป้องกันแบบฉับพลันด้วยพอเราไม่เป็นเจ้าหนี้นายเวรปุ๊บ ไอ้ไอ้เจ้าหนี้รายใหม่หมื่นหมื่นเอ่อเป็นหมื่นหมื่นจิตญาณที่จะมาใช้หนี้เราแล้วพร้อมที่จะมาเป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยจะหายไปเลยเออ แต่ถ้าเราชิงโขเนี่ยเขายังอยู่นะ พระอาจารย์เคยมาให้พระโอวาท เจ้าชิงโขแล้วอะ ลูกหนี้เจ้ามานั่งคอยใช้หนี้เจ้าเป็นแถวอะเจ้าเจ้าทำอะไรให้พวกเขาหรือเปล่า คือพระอาจารย์ถึงแม้พระอาจารย์เคยเมตตาว่า พูดตรงๆคนก็ไม่เชื่อพูดอ้อมๆก็ไม่เชื่อทำไงดีสมมุติก็แล้วกันสมมุติว่าเขามาคอยใช้หนี้เราเราชิงโขแล้วอะเขาคอย คอยให้เราพลาด คืออาจจะป่วยอาจจะไข้หมอบอกว่าเออต้องกินเนื้อสัตว์ให้หายป่วยแล้วค่อยกินเจใหม่นะ เจ้าหนี้เขาได้ไอ้ลูกหนี้เขาได้โอกาสรีบมาใช้หนี้เราเลยให้เรากินเลย แตกเจเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยการแตกเจก็มีเยอะนะครับคนแก่ๆแล้วก็รับธรรมะแล้วที่ไม่ได้ศึกษาธรรมอีกเป็นแสนๆคนก็ไม่ได้กินเจ ฉะนั้นเราก็สามารถใช้เครื่องมืออันเนี้ย ช่วยเขาได้ เมื่อเราช่วยเขาได้เนี่ยอานิสงส์มันสูงนะครับเขาอาจจะเป็นเจ้าหนี้ของเราเป็นเจ้าหนี้ของบรรพบุรุษเราลูกหลานเรา เมื่อเขาไม่เป็นเจ้าเจ้าหนี้ใช่ไหมมันหายไปแล้วอะ ก็ หมดหนี้กันหมดแล้วอะ โลกก็จะสันติภาพได้ เพราะเป้าหมายของเรามันอยู่ที่โลกสันติภาพนะครับเอ่อ ฉะนั้นก็กราบเรียนอาวุโสครับอย่าลังเลใจ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับพิธีกรรมสำคัญมาก ถ้าทุกคน ตั้งปณิธานมหาภัยทานเอาคนผิดออกจากใจ เจ้าหนี้รายใหม่จะไม่เกิดเพราะว่าลูกหนี้หายไป เอ่อเราทำสองอย่างไม่เสียหายอะไรครับบางคนต้องบอกว่าต้องเอาอย่างเดียวเนี่ยเหมือนเรารู้ภาษาไทยถ้าเรารู้ภาษาจีนภาษาอังกฤษเพิ่มก็ไม่เสียหายอะไร เอ่อเรามีเงินอยู่ร้อยหนึ่งเราจะไปฝากอีกร้อยหนึ่งฝากอีกร้อยหนึ่งก็ไม่เป็นไร เอ่อที่ที่ผู้น้อยบอกว่าที่ขอพระอาจารย์ว่ารับธรรมะแล้วทำเงินทำบุญน้อยไปอ่ะแล้วทำเพิ่มได้บางคนบอกว่าทำได้ครั้งเดียวเพราะว่าไอ้ที่ทำได้ครั้งเดียวเพราะเขาไม่มีวิธีไงแต่ตอนเนี้ยเรามีวิธีแล้วอ่ะ เออ เราจะไม่ฉวยโอกาสนะครับฉวยโอกาสเรามีวิธีเราก็ทำเพิ่มได้พอทำครบให้เพิ่มครบพันหยวนเลย เออไม่เสียหายอะไรเพราะปกติเราก็ทำบุญกันอยู่แล้วอ่ะ เราก็ต้อง ช่วย เผยแพร่ลายคณาบนจีวรเนี่ย ถ้าชาวธรรมเนี่ย พร้อมใจกัน ป้องกันน้ำท่วมได้ป้องกันภัยแล้งได้ ราษฎรประชาชนก็จะมีความสุขญาติธรรมก็จะมีความสุข พอมีความสุขเขาก็มารับธรรมะ เขาบอกโอ้ธรรมะดีนะช่วยให้น้ำไม่ท่วมเขาช่วยให้เขาไม่ต้องเจอภัยแล้งช่วยให้เขาไม่ต้องขายข้าวราคาถูก เออ ดีดีทุกอย่าง ฉะนั้นก็ต้องช่วยเพราะว่าพระพุทธเจ้าให้ไว้ตอนนั้นมันก็พูดให้คนเข้าใจไม่ได้ไงแต่ตอนนี้ฟ้าเมตตาฟ้าเปิดแล้วอ่ะ ก็เข้าใจง่ายๆอ่ะของมองไม่เห็นก็พูดให้คนเข้าใจได้แล้วสมัยก่อนเนี่ย พระสงฆ์อ่ะเวลาพระ เวลาพระจะเทศใช่ไหม พิธีกรต้องกล่าวถึงท้าวมหาพรหมสหัมปติอ่ะเพราะพระเนี่ยจะไม่ไม่กล้าพูด ธรรมะเลยนะเพราะว่าการพูดธรรมะผิดเนี่ย เออต้องไปตกนรกแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเสียนซื้อเมตตาเล่าเรื่องจิ้งจอกก็ต้องไปเป็นหมาจิ้งจอกเนี่ย ตั้งห้าร้อยปีอ่ะเออถามท่านดูได้ท่านเมื่อท่านมาเนี่ยท่านยังเล่าให้ฟังเพราะการ การพูดผิดเนี่ย มันอันตรายเหมือนเราปิดบัง ปิดบังวิธีการเนี่ย ไม่ให้คนออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ย คือ สมมุตินะครับพูดตรงๆไม่ได้พระอาจารย์บอกพูดตรงๆเดี๋ยวแสลงใจกันสมมุติว่ามันผิด ปณิธานปิดบังธรรมะไว้ไม่ให้ปรากฏอะ ขัดขวาง ผู้อื่นน่ะ เอ่อ จากที่เราอะคนเขามองเราเป็นเทพอะเขาจะมองเราเป็นมารขออนุญาตพูดตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตรงเนี่ยมันก็ปิดบังกันมาตลอดเพราะว่าไม่ไม่ยอมพูดกันตรงๆอ่ะไม่รู้กลัวอะไรกลัวกลัวอาวุโสจะโกรธไม่ต้องกลัวครับผู้น้อยบอกว่าอาวุโสเนี่ยปล่อยวางแล้วว่ายังไงท่านก็ไม่โกรธ ว่าได้เลยนะครับอย่าว่าผู้น้อยถ้าว่าผู้น้อยนี่ผู้น้อยโกรธตาย เออตรงนี้พูดให้ขำๆไม่เครียดนะครับ ฉะนั้นก็ ธรรมะดี แต่ต้องทำให้ประจักษ์ผล ถ้าไม่ไม่ประจักษ์ผลเนี่ยคนก็ไม่เชื่อ ถ้าธรรมะ แก้ น้ำท่วมน้ำแล้ง รับรองครับทุกคนจะรับธรรมะ รีบรับธรรมะกันทุกคนนะเพราะธรรมะช่วยเขาได้ไง เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ สำนึกคุณไง สำนึกคุณ ตอนเนี้ย ช่วยกันนะครับ วันนี้ก็ ขอร่วมโอกาสศึกร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้นะครับหากพูดผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัยนะครับเพราะว่าขออนุญาตจริงๆครับพูดแรงจริงๆไม่ได้อยากพูดแรง ไม่ได้มีจิตที่จะลบหลู่นักธรรมอาวุโสแต่อย่างใด แต่ด้วยความปรารถนาดีของเบื้องบนอาศัยผู้น้อยเป็นสะพานบุญ บอกให้อาวุโสเข้าใจถึงตั้งปณิธานแล้วอ่ะอย่าผิดปณิธาน ข้อที่ว่า จะไม่ปิดบังธรรมะไว้มิให้ปรากฏอ่ะ เอ่อ คือถ้า เราไม่เชื่อ ผู้น้อยขอกระซิบนะครับถ้าเราไม่เชื่อเราเงียบๆไว้ให้คนอื่นที่เชื่อเขาทำ ปลอดภัยครับโบราณบอกนิ่งเสียตำลึงทองพูดไปนี่ผิดปณิธานนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ